เรื่องของยาเสพติดนะครับมีลูกชายที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเขาอยากจะให้พ่อเนี่ยเลิกยาเสพติด
ค่ะ
ไปบนด้วยนะบอกว่าถ้าเกิดว่าพ่อเลิกยาได้เนี่ยจะได้บวชให้พ่อ
อืม
อันนี้ก็ไม่ต้องแก้บนละเพราะว่าพ่อเนี่ยโดนจับนะครับแถมตอนโดนจับเนี่ยยังอมยาบ้าไว้ในปากถึงสองร้อยเม็ดด้วยครับ
โอ้
นั่งลงนั่งลง อยู่เฉย ยกมือ เมื่อกี้อยู่กี่คน อยู่กี่คน
ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชิดชัย
ฮะ
ชิดชัยครับ
ฝ่ายปกครองนำกำลังบุกจับตัวนายชิดชัยอายุ สี่สิบห้า ปีครับมั่วสุมเสพยาบ้ากับเพื่อนอยู่ในบ้านพักพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเจอของกลางยาบ้าเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบหก เม็ด สอบสวนเขายอมรับสั่งซื้อมาจากนายนกนะเจ้าหน้าที่ก็เลยขยายผลให้นายชิดชัยเนี่ยสั่งซื้อยาบ้าสองร้อยเม็ดนัดหมายให้นายนกเนี่ยครับนำมาส่งให้ที่บ้านของนายชิดชัยเจ้าหน้าที่เนี่ยวางกำลังดักซุ่มด้วยความระมัดระวังเพราะว่านายนกเนี่ยมีประวัติไม่ธรรมดาพกปืนตลอดเวลาเคยยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่มาแล้วด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยรอประมาณ ยี่สิบ นาทีนายนกขี่มอเตอร์ไซค์มาตุเลงตุเลงตุเลงเอายาบ้ามาส่งเจ้าหน้าที่ก็เข้าล็อกตัวได้สำเร็จนะครับในตัวเนี่ยเจอไอซ์เล็กน้อยแต่นายนกเนี่ยไม่ยอมพูดยอมจาเหมือนกำลังอมอะไรอยู่ในปากอู้อ้าอู้อ้าอยู่เนี่ยนะเจ้าหน้าที่สั่งให้อ้าปากก็ไม่ยอมอ้าปาก
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยต้องมีจังหวะนี้ครับในการจะต้องมางัดกันนะอ่าลองดูฮะ
อาปาก อาปากดิเออขายมา
ขายมา
ขายมาดิ
จับเลยเอามาละ
เดี๋ยวที่จับไม่ได้จับสิจับขาย
จับจับจับ
เออ เอ้ย ปืนเหรอ
อ๋อ มันอยู่ในห่อ
อยู่ในห่อ
นี่ใจคิดว่าเป็นเม็ด ๆ แล้วก็บังแบบ อ๋อ มันไม่เข้ากระแสเลือด ไม่อันตรายไม่อะไร อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ เป็นห่อนะคะ
มีอุ้ยมีสองห่อด้วยเหรอมีหลายห่อด้วยนะเนี่ย เออออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องสองร้อยเมตรนะครับนะเจ้าหน้าที่เจอของกลางก็นำตัวไปค้นบ้านพักมีถุงพลาสติกใสมีเศษยาเสพติดเครื่องชั่งกระสุนปืนลูกชายของนายนกอายุสิบเก้าเนี่ยยืนดูพ่อโดนจับด้วยความเศร้าใจและบอกว่าผมเนี่ยเตือนพ่อตลอดให้เลิกยานะเมื่อวานก็เพิ่งบอกไปบอก
ค่ะ
นะผมเนี่ยจะไปบนบานให้พ่อนะว่าถ้าเกิดพ่อเลิกยาได้เนี่ยจะบวชให้พ่อเก้าวันปรากฏรุ่งขึ้นพ่อโดนจับเลยฮะ
น้องรู้ใช่ไหมรู้พฤติกรรมพ่อใช่ไหมครับ แต่เคยบอกแล้วแต่ไม่เลิก
บนมาด้วยถ้าเลิกผมจะบวชให้เลย
โอ้โห
เออจะบวชอยู่แล้วเนี่ย
บวชอีกปีครับมันแปดมกราคมยี่สิบ
นี่เราเป็นลูกข่าวโตขนาดนี้เตือนพ่อเลย
นะ
เออ
น้องอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ยังคิดได้นะ
ตอนปีนี้สิบเก้าปีหน้ายี่สิบ
สิบเก้า เตือนเขานานอย่างที่บนไว้เนี่ย
มั่ว
อืม
ทีนี้พ่อเนี่ยนายนกเนี่ยนะครับก็รับเลยบอกว่าเขาเนี่ยรับยาบ้ามาจากเพื่อนมาขายต่อกำลังจะนำยาบ้าไปส่งให้กับลูกค้าก็มาโดนเจ้าหน้าที่จับได้เนี่ยนะครับฝ่ายปกครองคุมตัวทั้งสองคนก็คือนายนกคนนี้เนาะแล้วก็นายชิดชัยต้นเรื่อง ต้นเรื่องตอนแรกอะนะบ้านบ้านบ้านหลังแรกที่มีหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเม็ดเสพกับเพื่อนเนี่ยนะครับทั้งสองคนเลยส่งให้ทางสภ.สระแก้วดำเนินคดีต่อไปครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ